ขึ้นรถเมล์เท่ากับจนครับไม่กินอาหารหรูเท่ากับจนไม่ใช้ ไอโฟน เท่ากับจนไม่ใช้กระเป๋ามียี่ห้อเท่ากับจนวันปีใหม่เหล้าดันขาดตลาดส่วนในเรื่องของวาเลนไทน์วันถุงยางขายดีวันสงกรานต์วันลวนลามแห่งชาติวันลอยกระทงวันเสียตัวประจำปีกราบตุ๊กตาบูชาน้ำส้วมไหว้สัตว์พิการนะแต่ไม่เคารพกฎหมายคนรวยเสียงดังคนจนเสียงเบาหล่อเท่ากับถูกไม่หล่อเท่ากับผิดสวยทำอะไรก็น่ารักไม่สวยทำตัวก็กลายเป็นตัวตลกคนไทยมองว่าการทำงานพาร์ทไทม์เท่ากับจนประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่โดนมอเตอร์ไซค์บีบแตรไล่บนทางเดินพูดถึงโพสต์ของเพจเรื่องมันช่างน่าอายนะครับค่านิยมคนไทยขึ้นรถเมล์เท่ากับจนครับไม่กินอาหารหรูเท่ากับจนไม่ใช้ ไอโฟน เท่ากับจนไม่ใช้กระเป๋ามียี่ห้อเท่ากับจนโหเรื่องนี้คือมันมัน มันก็ยังมันยังคงเป็นกันอยู่นะจากที่ผมได้เจอมาคือคุณการขึ้นรถเมล์อ่ะมันไม่ได้แปลว่าจนนะเว้ยเขาอาจจะ save เงินในกระเป๋าให้มีค่าใช้จ่ายนะครับด้วยวัยที่มันต้องเก็บต้องออมเนาะมันไม่จำเป็นรถเมล์สมัยนี้มันก็ยังมีแอร์นึกออกป่ะแต่เพียงแต่ว่าก็ยังมีรถที่มันไม่มีแอร์อยู่บ้างแต่เราก็จะแต่ผมก็จะสื่อก็คือว่ามันมีความสบายอยู่ในบางคันที่เราสามารถที่จะใช้บริการถ้าคนที่ save จริงๆโอเคคุณก็นั่งแบบว่าไม่มีแอร์ไปแต่ที่แต่ถ้าเกิดมันมีแอร์เนี่ยคุณก็โอเคมีกำลังจ่ายคุณก็สามารถจ่ายได้มันไม่ได้แปลว่าเขาเนี่ยจนแต่เขาต้องการที่จะ save เงินแล้วรู้สึกว่าการเดินทางในแต่ละวันเนี่ยคุณคิดดูการเดินทางผ่าน บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที หรืออะไรก็แล้วแต่แท็กซี่หรืออะไรหรือวินมอเตอร์ไซค์เองก็ตามเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากในสมัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้รถเมล์มันก็อาจจะเป็นอีกคำตอบหนึ่งในการที่ทำให้เขาประหยัดก็มีนะครับอย่าไปเหมารวมโอเคเนาะโอเคมาที่ไม่กินอาหารหรูจนอันนี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือก็ประหยัดไงนะครับอันนี้ก็ข้างทางอ่ะบางทีบางร้านก็ถูกปากบางทีร้านอาหารอย่างเช่นผมเนี่ยไปกินอาหารในห้างสรรพสินค้าร้านที่มันแพงๆบางทีมันก็ไม่ได้ถูกปากเรารสชาติอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหไม่เห็นจะอร่อยอย่างที่เรากินข้างทางเลยอ่ะบางทีร้านข้างทางก็ the best เขาไปหาแบบอุปกรณ์อุปกรณ์รถแบบเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรมามันก็น่าจะอร่อยกว่าด้วยซ้ำไปแต่ก็แปลกตรงที่ว่าทำไมคุณต้องมองว่าเนี่ยบรรยากาศแบบมีแอร์เย็นๆมีแบบมีพนักงงพนักงานที่มีใช้บริการแบบดีมีบริการแบบบริการที่ดีขึ้นขึ้นการกินอาหารแบบร้านหรูๆเนี่ยถ้าในโหมดของร้านในห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยที่มันระดับที่พวกคุณว่ากันมันก็จะมีบริการที่ดีมากขึ้นอันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคมันถูกต้องมีการสะอาดมากขึ้นมีอะไรต่างๆแต่ถ้าบางคนที่เขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นล่ะเขาโฟกัสที่ราคาที่มันโอเคและมันอร่อยอร่อยมากด้วยเขาติดใจมากเขามาทุกวันเลยแล้วคุณจะหาว่าคนนั้นเป็นคนจนเหรอมันไม่ใช่ถูกเปล่าบางคนที่เขามีเงินจริงๆเขาก็อาจจะใช้บริการที่มันเป็นแบบถูกใจเขาโดนใจเขาโอเคป่ะเออมันไม่เกี่ยวหรือคนที่เขาอยากที่จะประหยัดเพราะเขาต้องเก็บเงินเพื่ออนาคตเพื่อสร้างนู่นนี่นั่นของเขาคุณก็หาว่าเขาเป็นคนจนหรอความคิดมัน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 ไม่โอเคนะอันนี้ผมไม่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 โอเคนะอยากให้ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนดูใหม่บ้างอ่ะเราพูดถึงอันนี้คือไม่ว่าจะเป็น iPhone เองหรือว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ตามเองนะครับรวมไปเสร็จในรูปภาพนี้รูปภาพเดียวเนี่ยผมได้ตอบไปแล้วในเมื่อสักครู่นี้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของแพงเว้ยแบบผมเคยเห็นเลยเพื่อนแบบ ใช้ iPhone ว่ากูเท่ป่ะกูเจ๋งมากกูโคตรแนวเลยสามหมื่นกว่าในขณะเดียวกันที่เราใช้ในราคาแค่แค่หมื่นกว่าบาทหรือไม่ถึงหมื่นคุณมันก็ใช้โทรเข้าโทรออกได้เหมือนกันโอเคป่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่อยากที่จะฟุ่มเฟือยไงเราแค่ใช้ บางทีเล่นเกมเฉยๆหรือเราแค่ใช้ตัวเข้าโทรออกบางคนก็ไว้ใช้เล่น Instagram เล่นนู่นเล่นเน็ตอะไรต่างๆนามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แพงขนาดนั้นคือฟีเจอร์ของ iPhone บางครั้งเนี่ยไม่ว่าจะกล่องดีหรืออะไรดีก็ตามเนี่ยบางทีบางคนนะฮะเขาไม่ได้ต้องการที่จะใช้ฟีเจอร์นั้นด้วยตามเขาไม่ต้องการใช้เลยแล้วเขาซื้อมา สี่ถึงห้า ปีเขาอยู่ไปกับมันเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ใช้เท่ากับว่าเขาเสียเงินไปฟรีๆหรือเปล่าโทรศัพท์ Android บางยี่ห้อที่ราคาถูกแต่สามารถที่จะใช้เล่นเกมได้อย่างลื่นเนี่ยโอ้โหคุณมันมีเยอะมากโอเคป่ะโอเค iPhone ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ที่มันซอฟต์แวร์ต่างๆมันดีเล่นเกมลื่นโอเคเราก็ถือว่ายกให้เขาเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีแต่ในเรื่องของการถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าบางครั้ง iPhone ก็สู้ Android ไม่ได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับบางทีเขาอาจจะโฟกัสไปการใช้แบบกล้องกับไปยี่ห้อนี้เล่นเกมไปยี่ห้อนี้หรือว่าใช้งานต่างๆไปยี่ห้อนั้นยี่ห้อนั้นแต่ iPhone ที่มันมาตรฐานเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ที่ถูกมองว่าเป็นแบรนด์ที่หรูคนที่รวยๆเขาใช้กันเพราะราคามันแพงไงคนก็เลยมีกำลังคนที่มีตังค์เขาก็เลยมีกำลังซื้อและกลายเป็นว่าเออเขารวยแต่คนที่ไม่ใช้ iPhone เขาจนซึ่งมาตรฐานตรงนี้ก็ใช้ร่วมกับกระเป๋าเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับผมว่ามันมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนมากกว่าบางคนที่เขามีกำลังซื้อแล้วเขารู้สึกว่าเขาถือ iPhone แล้วมันมีฟีเจอร์ที่เขาต้องใช้หรือจะไม่ใช้ก็ตามแต่เขารู้สึกถือแล้วเขารู้สึกว่าโอเคมันเป็นระบบปฏิบัติการที่เขามองแล้วเขาแบบเขาชอบดีไซน์สวยนู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมว่าดีไซน์ของยี่ห้ออื่นก็ไม่แพ้เหมือนกันเขาอาจจะมองว่า iPhone เป็นบริษัทบริษัทแรกที่ทำการเป็นแบบสมาร์ทโฟนก็เลยมองว่าโอเคคุณเป็นคนเปิดในการใช้โทรศัพท์สัมผัสครั้งแรกเราก็ใช้ของคุณมาโดยตลอดเพราะคุณเป็นที่หนึ่งใช่ไหมฮะแต่พูดถึงความสามารถและอะไรต่างๆอื่นๆเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อ iPhone ก็ได้เราไปใช้อย่างอื่นก็ได้โอเคหรือกระเป๋ายี่ห้อต่างๆเราผู้หญิงเราถือใช่ไหมเราถือเพื่อที่อะไรไปโชว์เพื่อนว่ามันแพงนะยี่ห้อนี้ตุ๊ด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 แต่ ลืมไปหรือเปล่าว่ายี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยก็ไม่ได้แพงแล้วก็มีคุณสมบัติที่มันใช้งานได้เหมือนกันนะครับคนที่มีกำลังซื้อคุณก็มีกำลังซื้อซื้อไปนะครับเราไม่ว่ากันคนที่เขาไม่ได้ต้องการที่จะถืออะไรแพงเพราะว่ามันก็เก็บของได้เหมือนกันการใช้งานที่เก็บของได้เหมือนกันก็ใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เราจะหารวมไม่ได้นะครับว่าใช้แบบนี้แล้วจนใช้แบบนี้แล้วรวยนะครับทุกคนใช้ของที่มันถูกลิขสิทธิ์ก็พอโอเคไหมเออเราโฟกัสตรงนี้ดีกว่าใช้ของที่มันถูกลิขสิทธิ์ที่มันไม่ได้เป็นการก๊อปหรืออะไรมาแค่นี้ก็ถือว่าอุดหนุนเกี่ยวกับเจ้าของแบรนด์ก็เพียงพอแล้วฮะให้มันถูกกฎหมายก็โอเคแล้วเนาะโอเคต่อไปเป็นเทศกาลนะครับวันปีใหม่เหล้าดันขาดตลาดวันปีใหม่คือการที่เราไปมอบกลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมต่างๆอ่ะไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่น้องนี่คือความหมายของวันปีใหม่แต่เหล้าดันขาดตลาดเพราะว่าอะไรเพราะเหล้าขาดตลาดเพราะว่าเราดันไป ฮะคิดว่าปีใหม่เราเจอญาติพี่น้องเราเจอเพื่อนเราก็โอเคลุยซื้อลองซื้อเหล้าอะไรกันมาแล้วก็ไปฉลองกับเพื่อนนะครับก็ถือว่าได้เจอญาติพี่น้องแล้วก็เจอเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนหรือสังสรรค์กับพี่น้องญาติน้องตัวเองโอเคก็ถือว่าเป็นวันที่วันปีใหม่แต่เหล้ามันขาดตลาดอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกกินแล้วเมาสังสรรค์ปกติการขับรถเมาแล้วขับอันนี้ไม่ปกติอันนี้ทำให้เกิดเรื่องราวอันเลวร้ายเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับส่วนในเรื่องของวาเลนไทน์วันถุงยางขายดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะเรียกปกติได้ไหมคือวันวาเลนไทน์เป็นการมันมันเป็นวันแห่งความรักที่ส่วนคนส่วนใหญ่มองว่าวันนี้เป็นวันที่ผู้ชายกับผู้หญิงที่เป็นแฟนกันหรือคู่เดทกันเขาทำไมเขามอบความรักให้กันซื้อดอกไม้ให้กันซื้ออะไรต่างๆที่อยากได้ซื้อความหวานแต่การแต่การตรวจสอบพบว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆถุงยางอนามัยอะไรต่างๆมันหายไปเกลี้ยงเลยก่อนวันนั้นหนึ่งวันหรือวันนั้นเลยหายหมดเพื่ออะไรเพื่อเขาจะมีกิจกรรมแห่งความรักใช่ไหมแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ก็หนึ่งเป็นเป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงจริงๆแต่ใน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 ความคิดอีกความคิดหนึ่งก็คือวันวาเลนไทน์มันมันคือการมอบความรักกันในโหมดของไม่ใช่แค่คู่รักสำหรับผมก็อาจจะเป็นมอบความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในวันนั้นเราอาจจะมอบสิ่งของขวัญในวาเลนไทน์ต่างๆนานาแต่จริงๆผมอยากผมไม่อยากให้มองว่าเป็นเป็นเป็น fix แล้วว่าวันนี้คุณต้องทำผมอยากให้คุณป้อนความรักให้คนที่คุณรักทุกวันอย่ามองแค่ว่าวันนี้เป็นคือวันอะไรแล้วคุณก็มอบสิ่งสิ่งนั้นให้เขาไปแต่สำหรับคนที่เขาทำงานหนักแล้วเขาไม่มีเวลาให้ทุกวันเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้แต่เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเหมือนกันที่คนคนอื่นก็มอบความรักให้กับคนที่เขารักเหมือนกันและเขาเองก็ต้องการที่จะมอบความรักให้กับคนที่เขารักก็เลยโอเคว่างพอดีจะสับหรือว่าหาคิวมาลงวันนี้พอดีก็มอบความรักอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ก็เป็นเรื่องที่น่ารักอีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะถุงยางขายดีเนี่ยโอเคเป็นเรื่องจริงวันสงกรานต์วันลวนลามแห่งชาติอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงนะครับซึ่งตอนนี้ในพศ เราใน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 ช่วงของโควิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ทุกคนเองก็จะทราบกันดีว่าไม่มีการจัดวันสงกรานต์เนาะการลวนลามอะไรแบบเนี้ยก็จริงๆก่อนที่จะเกิดโควิดอ่ะก็ได้มีออกกฎเอาไว้ว่าห้ามเล่นปะแป้งก็คือเอา cancel ไปเลย cancel การปะแป้งไปเลยเพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องมีแบบว่าไปปลาดเขาไปลูดเขาไปแตะอ่างเขาจริงๆตามตามความงามความเหมาะสมสำหรับผมนะผมมองว่าการปะแป้งแก้มนะครับหน้าผากจมูกอะไรเงี้ยผมว่ามันน่ารักมันเหมาะสมแล้วสำหรับวันวันวันสงกรานต์แต่คนที่ปาดปืดลงมาเลยอย่างเงี้ยคือคือคืออันนี้น่าเกลียดมากมีฮะมีมันเกิดขึ้นจริงๆบางคนก็ล้วงเข้าไปเลยซึ่งมันน่าเกลียดมากๆซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงอีกเรื่องนึงแต่มีการแก้ไขแล้วมีการออกกฎออกมาว่าห้ามขายแป้งในวันสงกรานต์นะครับแต่ก็ยังมีแพร่มาบ้างปะปลายแพร่ปะปลายก็คือการแอบขายเกิดขึ้นนะครับแต่ทุกคนก็ยังรู้สึกว่ามันชอบอยู่ดีเพราะว่าบางคนที่เขาไม่ได้แปะแบบเขาต้องการที่จะเจอคนที่เฮ้ยผู้ชายเฮ้ยผู้หญิงมาแปะแป้งแบบแตะอ่างแบบน่ารักน่ารักแต่พอมาเจอขาหื่นที่มันแบบโอ้โห มาแบบทั้งรุ่นทั้งอะไรมาแบบเลอะเทอะไปหมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตัดไฟแต่ต้นลมก็คือ cancel การซื้อขายไปซะนะครับให้มันไม่มีไปซะโอเคแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะครับวันสงกรานต์เองก็ไม่มีเพราะโควิดเนาะโอเคถือว่าวันสงกรานต์วันรวมพลังแห่งชาติอันนี้จริงไหมอันนี้จริงนะครับต่อไปเป็นวันลอยกระทงวันเสียตัวประจำปีอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเองก็น่าจะคุ้นเคยฟังได้ยินกันดี วันลอยกระทงคือวันอะไรวันลอยกระทงก็คือประเพณีกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคาโดยการที่เรานั้นทำกระทงหรือไปซื้อกระทงมาแล้วขอพรแล้วจุดลอยไปในน้ำมากมายเพื่อที่จะทำการขอขมานะครับพระแม่คงคาโอเคนะขอพงขอพรอะไรก็ว่ากันไปแต่มันกลายเป็นวันที่ทุกคนนัดกันไปเป็นคู่ถูกไหมฮะในความคิดที่เราได้เจอกันคือนัดวันลอยไปเป็นคู่สำหรับกลุ่มแต่คนต่างๆใช้วันนี้เป็นวันไปคู่จากนั้นก็ไปต่อกันไปเที่ยวแล้วไปจบกันที่ไหนต่างๆอันนี้ผมก็ไม่ทราบดีแต่มันไปจบที่วันเสียตัวประจำปีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงเนาะที่ประเพณีนี้ทำแบบนี้แต่คุณก็ทำแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับสังคมไทยกราบตุ๊กตาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงที่มันถูกเกิดขึ้นนะอันนี้ข้อมูลผมไม่รู้มากนักนะแต่ผมรู้สึกว่าการกราบไหว้ตุ๊กตาเธอไหว้ตุ๊กตาเนี่ยมันเอ่อมันก็มีคนก็เรียกว่าความเชื่ออันนี้ขอข้อนี้เป็นความเชื่อแล้วกันหน้านี้เป็นหน้าแห่งความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลมันไม่ได้เดือดร้อนถึงเราโอเคปะมันไม่ได้ร้อนถึงเราเราพูดถึงมันได้ว่าสังคมไทยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก่อนที่จะมีกราบตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกราบไหว้ปลักขิกหรือว่าอะไรต่างๆเนาะต่อไปก็บูชาน้ำส้วมอันนี้ก็คือพีคมากเพราะอะไรก็ไปมันเป็นน้ำที่แตกออกมาจากส้วมโอเคไหมแล้วทุกคนก็ไปมองว่าเฮ้ยน้ำมาจากบ่อนู่นนี่นั่นแล้วก็เอามาทานกันอันนี้เรื่องจริงเลยคุณรู้กันอยู่เลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันหน้านี้นะครับว่าจะเป็นกไหวไหวสัตว์พิการนะสัตว์มันเกิดมาก็อาจจะแบบว่ามีความที่ไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นๆอุ้ยสัตว์ตัวนี้โอ้โหแปลกว่าเจ๋งว่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆกราบไหว้แต่ไม่เคารพกฎหมายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงที่ถูกตั้งเอาไว้ว่าถ้าเกิดคุณไม่เคารพกฎหมายคุณจะเกิดอุบัติเหตุถูกไหมแต่ก็อะไรต่างๆเกิดความเรียกว่าคนเอาไปพูดกันแล้วมองว่าเอ้ยทำไมคนไทยถึงกลายเป็นคนที่คนไทยบางส่วนคนไทยบางส่วนถึงกลายเป็นคนที่แบบเชื่อในเรื่องพวกนี้แต่ทั้งที่เหตุผลที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเหตุและผลโอเคไหมตุ๊กตามันไม่ได้มีชีวิตเราจะไปกราบไหว้มันทำไมบูชาน้ำส้วมก็มันน้ำที่ต่อที่แตกมาจากส้วมไงโอเคไหมคุณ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 คิดก่อนสิว่ามันขึ้นมาได้ยังไงไหว้สัตว์พิการก็สัตว์มันเกิดผิดรูปขึ้นมาอ่าคุณจะไปไหว้มันทำไมเราน่าจะเห็นใจมันและป้อนน้ำป้อนข้าวมันด้วยซ้ำนะโอเคก็มีคนพูดแบบนี้ตั้งมากมายเกิดมาแต่เราอย่าลืมไปว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนรวยเสียงดังคนจนเสียงเบาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องจริงที่ในสังคมไทยเรายังเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรวยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้เงินสู้ใช้เงินสู้อะไรก็จ้างทนายเก่งๆมาสู้คดีแล้วที่ตัวเองบางคนก็ผิดก็ชนะคดีเกิดขึ้นขึ้นมานะครับส่วนคนจนที่ไม่มีตังค์ที่จะไปสู้คดีจะเอาเงินที่ไหนไปสู้ล่ะถูกปะเอาเงินที่ไหนไปจ้างทนายขึ้นศาลล่ะก็สู้ไม่ไหวกลายเป็นคนเสียงเบาไปซะอย่างนั้นนะครับคนรวยทำผิดรอดคนจนทำผิดติดคุกก็อย่างเคสเมื่อกี้เลยก็คือสู้คดีจนชนะคนจนผิดก็เข้าคุกไม่มีตังค์ไปสู้อะไรทั้งสิ้นคนรวยได้เปรียบคนจนเสียเปรียบเข้าเข้าคอนเซ็ปต์เมื่อสักครู่นี้เลยคนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจนโอ้โห อันนี้มันโคตรจริง เป็นเรื่องจริง อันนี้โคตรจริงเลยนะครับ คนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจน อันนี้จริงมากๆ คนรวยประกอบธุรกิจต่างๆ จนรวยไม่มีจำกัด คนจนก็ทำงานค้าขายทำงานหาเช้ากินค่ำก็ได้เหมือนเดิม ไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรเลย ไม่ได้มีระบบอะไรที่มันช่วยทำให้มันฟื้นฟูได้เร็ว หรือให้เราอยู่อย่างนั้น มีแต่ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงในในในยังเป็นคนของคนไทยยังคงมีอยู่นะครับ มีคอมเมนต์ก็บอกว่าส่วนเรื่องนี้ผมว่าเป็นเพราะปัจจัยพื้นฐานคือเงิน ใครมีเงินก็เข้าถึงทุกอย่าง ถ้าประเทศมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีเงินก็ไม่สำคัญ อาจลดความเหลื่อมล้ำได้ ปัญหาพวกนี้จะหมดไป อันนี้จริงเลยครับ จริงเลย จริงมากๆ โอเค ตามคอมตามคอมเมนต์เลยนะฮะ ไปกันต่อ สังคมไทยหล่อเท่ากับถูก ไม่หล่อเท่ากับผิด สวยทำอะไรก็น่ารัก ไม่สวยทำตัวก็กลายเป็นตัวตลก อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกนะฮะในสังคมไทยที่ผมก็เองก็เจอนะครับ คุณสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นเปรียบเทียบแบบเป็นความคิดของผมนะฮะ ก็คือว่ามันจะมีผู้ชายผู้ชายนะครับผู้ชายที่หน้าตาที่เขาไม่ได้ดูดีพูดแบบนี้แล้วกันที่เขาไม่ได้ดูดีเขาก็ดูดีในแบบของเขา แต่เพียงแต่ว่ากลุ่มบางกลุ่มมองเขาว่าเป็นคนที่ดูไม่ดี แล้วก็เวลาเขาโพสต์แก้ผ้าหรือแบบพูดแก้ผ้าแบบจะโชว์หุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบหุ่นที่เขาอาจจะไม่ได้ดูดีสำหรับคนกลุ่มนั้นโพสต์ขึ้นมา แล้วก็มีคนไปแบบว่าหรือว่าทำอะไรแปลกๆที่มันผิดพิสดารไปโพสต์ออกมาแบบต่างๆ คนก็ไปคอมเมนต์กันว่าวิน่าเกลียดว่ะวิ่งทุเรศว่ะเอ้ยลบเพอออกไปเลยมันไม่เหมาะสมว่ะเออเนี่ยมันทุเรศแต่กลับกันฮะกับของคนหล่อคนหน้าตาดีวีเห็นแล้ววีชอบอะแท็กวงแท็กเพื่อนมากันใหญ่เลยวีชอบฉันชอบทางอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะแต่ว่าโดนโดนปฏิกิริยาที่มันไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงของสังคมไทยมากๆการแก้ไขผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องยากมากๆเพราะมันกลายเป็นแบบนั้นไปเสียแล้วส่วนในเรื่องของผู้หญิงเองไม่ผู้หญิงทำตัวผู้หญิงทำตัวอะไรก็น่ารักจะพูดแอ๊บแบ๊วจะมาแบบถ่ายเพลง TikTok เพลงต่างๆนานาทำเป็นน่ารักแม่โทรตามมาหยอกหยอกอุ้ยทำน่ารักอีกคนนึงทำบ้างแต่อาจจะไม่ดูดูดีนะครับพอทำปุ๊บเขาก็ดูเด็กเขาก็ดูดีในแบบของเขาเขามั่นใจที่จะกดลงไปแต่ก็มีบางคนคอมเมนต์วิทำอะไรตลกจังขำฮ่าพิมพ์ขำกันใหญ่โตมโหฬารคนน่ารักคนสวยก็ทำกันก็มีน่ารักน่ารักจังเลยครับเม้นกันเลยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยนะปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะผ่านไปยุคไหนก็ตามเนาะก็ยังคงมีเป็นเรื่องจริงของสังคมไทย นะครับต่อไปคนไทยมองว่าการทำงานพาร์ทไทม์เท่ากับจนอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่การทำงานบางคนเขาก็พอใจและมีความสุขในงานที่เขาทำถูกไหมหรือไม่ก็ด้วยความที่ว่าอุปสรรคในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะเจออุปสรรคตั้งมากมายแล้วเขาที่ตัดสินใจที่จะไปทำงานพาร์ทไทม์หรืออายุยังไม่ถึงพอที่จะไปทำงานต่างๆมันไม่ได้แปลว่าเขาจนนะผมว่ามันเป็นคนผมมองว่าเขาเป็นคนที่ strong แข็งแรงมากๆเป็นคนที่น่ายกย่องคนหนึ่งคุณการทำงานพาร์ทไทม์ในรูปแบบของการเป็นลูกจ้างในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเหนื่อยนะมันมีหลายระบบนะคุณว่าเขาเก่งไหมล่ะเขาสามารถทำได้เพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเกิดว่าเขามี การศึกษาหรืออะไรต่างๆเขาสามารถไปทำงานที่เจ๋งเหมือนคุณได้เลยนะแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีวุฒิมีอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วแต่ว่าเขาพอใจและมีความสุขในการเป็นพนักงานในรูปแบบนั้นของเขาเขามองว่าชีวิตเขาทำแค่นั้นเขาก็มีความสุขแล้วผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะในการที่ไปต่อว่าคนอื่นว่าคนนั้นรวยคนนั้นจนหรือคนรวยแม่งเอ้ยเจ๋งเจ๋งมากเลยเท่ทำอะไรก็ดูดีไปหมดคนจนทำอะไรไม่ได้เสียงเสียงมันเบามองว่าเขา strong แข็งแรงมองว่าเขาเจ๋งเขาคือฮีโร่สั่ง delivery มาส่งถึงผมดีใจมากเลยนะที่เวลามีเจอพี่ๆที่เขาขับเกี่ยวกับส่งอาหารนะผมจะแบบรีบลงไปให้เร็วที่สุดเพราะว่าจะให้เขาเนี่ยแบบไปรับออเดอร์ต่อให้เขาแบบคุณถ้าไม่มีเขานี่ผมแบบผมไม่มีอะไรจะกินเลยผมเป็นคนขี้เกียจมากในการที่ออกจากบ้านในบางครั้งผมก็จะสั่งผู้พี่ๆเขาเนี่ยมาส่งซึ่งโอ้โหพี่เขาไปรอให้เราไปอะไรให้เราค่าส่งไม่กี่บาทแล้วก็ให้เขาไปเถอะบางคนก็มารอเรานานนะไอ้รอหน้าบ้านเรานานมากก็ให้ทิปไปก็ว่ากันไปเสร็จสับผมมองว่าเขาคือฮีโร่ของผมนะเขาไปซื้อของให้เราผมว่าเขาเจ๋งมองแบบนี้ดีกว่านะครับทุกคนเท่าเทียมกันหมดเนาะก็ทุกคนก็ strong กันหมดทุกคนแต่เพียงแต่ว่าอย่ามองว่าใครต่ำหรือใครสูงกว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมดนี่คือสิ่งที่สังคมไทยต้องการนะฮะในการมองให้เราเท่าเทียมกันแล้วก็มองว่าให้ให้เขาเรียกว่าป้อนสิ่งดีๆให้กับเขาพูดคำพูดดีๆให้กำลังใจยิ้มให้กันมีความสุขทุกอย่างจบสังคมไทยน่าอยู่ขึ้นเยอะฮะน่าอยู่ขึ้นเยอะจริงๆไปกันต่อต่อไปประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่โดนมอเตอร์ไซค์บีบแตรไล่บนทางเดินอันนี้เราเดินอยู่มันเป็นถนนสำหรับคนเดินโอเคปะมันเป็นทางฟุตบาทสำหรับคนเดินแต่ก็มีพี่พี่ต่างๆรีบร้อนใจร้อนรถติดไม่ไหวบิดขึ้นมาขับขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกโอเคเราไม่โอเคเราเราจะโดนชนตอนไหนเราก็ไม่รู้แต่มาบีบแตรไล่เราเนี่ยคือมันไม่ได้คุณคือมันเป็นทางเดินโอเคปะเราไม่สามารถที่จะแบบปีนปีนและอย่างคุณเอามอเตอร์ไซค์มาขี่ขึ้นเนี่ยมันก็รู้ๆกันอยู่ว่าถนนของไอ้ฟุตบาทของเมืองไทยอ่ะทางเดินคนไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วและยิ่งมอเตอร์ไซค์มาขี่น้ำหนักของมอเตอร์ไซค์น้ำหนักคุณเองเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็คือผ่านทุกวันทุกวันทุกวันหลายๆวันเนี่ยก็เรียบร้อยพังปัญหาของคนเดินก็เกิดขึ้นอีกแล้วต้องหลบนิรภัยหลุมหลุมต่างๆนานาแล้วต้องหลบมอเตอร์ไซค์เออเดินหลบมอเตอร์ไซค์ก็ก็ก็ขอร้องเถอะฮะถือว่าช่วยๆกันเนาะก็ยังคงมีในประเทศไทยกันอยู่ณปัจจุบันนะครับเรื่องนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับใครมีข้อสงสัยหรืออะไรที่มันเกิดที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับและอย่าลืมติดตามผมด้วยนะฮะอยากให้ผมทำอะไรหรืออ่านอะไรยังไงก็ตามก็เสนอมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ